วันนี้เฌอแตมมีแข่งเต้นค่ะ แข่งเต้นครั้งแรกของชีวิต
เฌอแตมตื่นเต้นไหมลูก
เต้นชอบขอดูตาม
step ที่จะไปเอาชัยชนะเขาอะเป็นไงอึ๊บ นี่จริงจังนะเนี่ย นี่โต๊ะกรรมการ so you think you can dance
งานใหญ่
งานใหญ่ นี่ใกล้จะประกาศผลแล้วนะครับ
ตื่นเต้น
นี่ โอ้โห แต่งตัวงดงามอย่างนี้ จะไปเที่ยวไหนครับเนี่ย
วันนี้เฌอแตมมีแข่งเต้นค่ะ แข่งเต้นครั้งแรกของชีวิต
โอ้
ถ้าเป็นทีมตอนตอนเด็กๆเปียกๆก็แข่งขำๆ แต่ครั้งนี้แข่งจริงจังแล้วแข่งเป็นทีม
เป็นทีมด้วย แล้วเพื่อนร่วมทีมอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ค่ะ กระจายแต่งตัวกันอยู่ค่ะ เพราะว่ารีบแต่งตัว
สวัสดีครับเพื่อนร่วมทีม โหโฟกัสพร้อมไหมครับวันนี้ <laughs> โฟกัสมั่นใจมากเลยครับแม่ปูเป้ <laughs> ท่าทางเราจะชนะ
คือว่าทีมเนี้ยเป็นทีมใหญ่เลยนะเฌอแตมมาเขาอยู่ทีมโรงเรียนนะคะ ทีมนี้เป็นทีมใหญ่นะ ชื่อว่า Junior Dance Team คือโรงเรียนเฌอแตมมีหลายทีมมาก
อืม
แต่ทีมเฌอแตมเนี้ยจะเป็นทีมแบบว่าอาจจะน้องน้อยที่เราเพิ่งฝึกกันไม่นานแต่ถ้าเกิดรุ่นพี่ๆทีมอื่นเนี้ยแบบว่าเป๊ะปัง
อ๋อ
นี่เราก็เป็นการแข่งครั้งแรก ส่วนพี่ๆอ่ะเขาก็มีการแข่งกันมาแล้วหลายครั้ง นี
โอ่้อยู่นี่เองทีม สมาชิกมีใครบ้างครับ คนนี้ใครครับ
เจมม่าค่ะ
เจมม่า
เนย่าค่ะ
เนย่า
ไออุ่นค่ะ
ไออุ่น
เอเชียค่ะ
เตเชีย คนนี้ใครครับ
ทอฝัน
ทอฝัน อุ้ยแล้วน้องนั่นวิ่งหนีไปแล้ว น้องอะไรครับ เอมิลี่ อ๋อ น้องเอมิลี่ มีทั้งเด็กตัวใหญ่ทั้งเด็กตัวเล็กเลยนะครับแม่ปูเป้
จะเป็นเด็กเกรดหกกับเด็กเกรดสี่ทางโรงเรียนอ่ะมีการส่ง reference มาว่าแต่งหน้าแบบนี้ทำผมแบบนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะแนวเดียวกันหมด
โอ้ reference โอ้
ของเฌอแตมเราแต่งมาโซนนี้
ไหนเฌอแตมมาเทียบกับ reference ให้พ่อดูหน่อย
หันด้านข้าง
โอ้โหเหมือนเป๊ะ
ก็จะมีผมมา
เหมือนเป๊ะแต่เฌอแตมมีผม เหมือนเป๊ะฝีมือแม่ ผมมัดมัดรวบนะคะแล้วก็มีติดกิ๊บติดเครื่องประดับได้ แต่หน้าขอโทนสีชมพูแต่งหน้าจัดๆ
นี่โหไออุ่นมาเต็มนะครับ ขอดูผมหน่อยครับ โอ้โห หมุนตัวไหนครับเตเชีย ฟ้าฟ้าโอ้โหอ่ะขอสัก step หนึ่งซิเป็นไง step ที่จะไปเอาชัยชนะเขาอะเป็นไงอึ๊บโอ้โห โอ้โห เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ มีเตะแบบ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ step นี้ได้เหรียญทองฟ้าบโอ้โห เป็นไงล่ะ มันจะมีแบบว่าเตเชียจะจับไออุ่นโยนขึ้นไปแล้วไออุ่นหมุนข้างบนสามรอบนี้ไหม
ไม่ใช่หนูค่ะอีกคนหนึ่ง
เอามีเหรอ
มี
อ๋อจะโยนจะโยนน้องขึ้นไปหมุนสามรอบ
แค่โยนเฉย
อ๋อแค่โยนเฉยๆได้ยินว่าทอฝันจะถูกโยนขึ้นไปแล้วก็หมุนสามรอบกลางอากาศ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ทอฝันเหรอ
คนนี้คนนี้
อ๋อคนนี้เอมิเลียจะถูกโยนขึ้นไปกลางอากาศใช่ไหมครับแล้วก็ไปหมุนสามรอบ
อย่า
อ๋ออย่างนี้ฟึบฟึบฟึบ นึก ชุบโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
เจ้า
โอ้โห โอ้โห เนี่ย เราจะได้รางวัลก็ช็อตเนี้ยช็อตเนี้ยเราได้รางวัล และข้างนอกนี้ก็มีคนเตรียมตัวกัน
นี่แหละก็จะเป็นพวกพี่ๆ ก็จะมีทีมชื่อทีม
อืม
Varsity Junior Varsity อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีชื่อทีมแต่ละทีม แล้วครั้งเนี้ยไม่ใช่แข่งกันในโรงเรียนนะ
อ๋อ
คือแข่งหลายโรงเรียน
เออ เออ
แข่งกับเป็นโรงเรียนอินเตอร์นะคะ ที่จะเข้ามาแข่ง
เออ
แต่ว่าครั้งเนี้ยโรงเรียนเราเหมือนเป็นเจ้าภาพอะ
อันนี้ทีมอะไรครับ
Junior Varsity
ทีมนี
เจวี
่
คือ Junior Varsity
น้องยูกิเราเราเราเคยแข่งแบบนี้มาก่อนใช่ไหมปีที่แล้วเราแข่งกันอย่างนี้มากี่ปีแล้วอะ
เหมือนปีที่แล้วเป็นปีแรกอันนี้ปีที่สอง
หรอ
อ๋อไม่ใช่มันมีหลายงานไง
<laughs> น้องกลุ่มนี้เขาแข่งกันหลายหลายงานแข่งจนจำไม่ได้แล้วว่าอันไหนเป็นอันไหน
เขาแข่งบ่อยจริงๆใช่ได้รางวัลกันมาทั้งนั้นเลย
อ๋อ นี่เรามี Varsity Junior Varsity แล้วก็มี
Junior เฉยๆ น้องโมนาอยู่ Varsity เราก็ Junior ด้วยใช่ไหมคะ น้องโมนาเก่งมากคืออยู่สองทีมเลยคือ Junior Varsity กับ Varsity
อ๋อนี่ นี่คือน้องโมนา
ใช่ เอาเดี๋ยวก็ต้องรีบมาเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
อ๋อคุณคุณแม่แข่งด้วย
ประธานแปลก
อ๋อ
นี่คุณแม่น้องยูกิ
อ๋อ ที่เนี่ยเราสามารถสับกันได้หมดเรามีตัวสำรองตัวจริง
ทั้งแม่ลูก
<laughs>
อันนี้คุณครูเต้นเฌอแตมนะคะคุณครูต้นมอสเฌอแตม
เราถามความรู้สึกโค้ชดีกว่าว่าวันนี้เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นนะ มันคือเฌอแตมมาเรียนกับคุณครูต้นมอสด้วย
<laughs>
แล้วก็เพลงนี้ก็จะเป็นโค้ชอีกคนหนึ่งคือโค้ชบาสที่ช่วยดูให้
ต้องมาเติมหน่อยนะครับ
เรามีทีมคุณแม่แต่งหน้าให้นะคะ
เมื่อกี้ยังสวยไม่เสร็จ
ใช่ แม่ทำได้เท่านั้นไง วันนี้คุณแม่มาช่วยแล้วอะให้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดี
น้องอะไรครับเนี่ย
ดารินค่ะ
ดาลีนนี่สมาชิกอีกคนหนึ่ง
น้องดาริน น้องดารินเนี่ยเป็นเด็กเก่งรอบด้านมากเลยนะไม่นานมานี้เห็นไปถ่ายรูปกับนายกรัฐมนตรีนะจ๊ะ
อืม
เซลฟี่กับนายกด้วยรับรางวัลใช่ไหมคะ
อ๋อรางวัลอะไรครับ
รางวัลอะไรคะ
เยาวชนดีเด่น
เย เยาวชนดีเด่น
นำชื่อเสียงสู่ประเทศ
อ๋อ
ชื่อเสียงอะไรเหรอลูกไปประกวดเหรอคะ
อ่าเรื่องดนตรี
เล่นดนตรีเพราะน้องเล่นดนตรีเก่งมาก
ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้น
เฌอแตมตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นที่ขอดูตาม
อืมอันนี้สวยเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
อืมอ่าเราซ้อมด้วย
ซ้อมซ้อมทั้งเพลงเลยไหมเข้าไปซ้อมในห้องเลยไหม
จะได้เวลาแล้ว เข้ามาบนเวทีแล้วครับ นี่จริงจังนะเนี่ย นี่โต๊ะกรรมการ
ใช่โต๊ะกรรมการ
โอ้ So you think you can dance สองพันยี่สิบห้า
งานใหญ่
งานใหญ่
งานนี้นะคะ แข่งกัน ห้า โรงเรียนอินเตอร์นะคะ มีเอกมัยอินเตอร์ เบิร์กเล่ คอนคอร์เดียน เอ เอส บี แล้วก็ dprep นะคะ
Hey boy.
Big chick, call her hijack, hijack, hijack. Money trees, got all that.
Back again. Once he go, he'll be back again. Tell him that it's crunch time. Yes, I got passion. Baby got passion, ambition. I'm 보란 듯이.
การแข่งขันนะเขาก็จะแบ่งเป็นแบบเดี่ยวนะคะกับแบบกลุ่มตอนนี้แบบเดี่ยวเราหมดไปแล้ว แบบกลุ่มกำลังจะเริ่มแล้วนะเดี๋ยวเรามาเชียร์เฌอแตมกัน
I used to float, now I just fall down. I used to know.
How to do where you from? Sticking out her tongue, girl, but you know you're too young. I'm so
Wanna eat you up when you stop and stare. You're too sweet, you should pull my hair. Don't be scared.
Hit that little John, okay, okay. Oh yeah, we keeping the finesse and getting paid.
Pero makapita, di na mangyayari ulit. Sobrang swabe, ang salbahe.
Back in it, in it, missy, hopping out the sunroof. I got
โอ้ผ่านไปแล้วครับ
เฮ้ย ผ่านไปแล้วเฌอแตมเต้นดี
เต้นดี
เต้นแรงเต้นดี
ทั้งทีมก็ทำกันสุดฝีมือนะ
เต้นดีทั้งทีมเต้นดีทั้งทีม
เป็นไงกันบ้างครับ
สนุกค่ะ
สนุก
สนุกค่ะ
ทำเต็มที่ไหม
เต็มที่
เต็มที่ เป็นไงบ้างเฌอแตม
เก่งมากแม่จะร้องไห้เลยอะ
โอ้เต้นเต็มที่เลยเห็นรุ่นเข้มแข็งมากท่านี่ชัดมาก
เต้นแรงยิ้มแฉ่ง
ไม่ เออแม่พ่อฉันเต้นดีไหม
ดี
ดี
งั้นพ่อต้องเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดัชชุนฉันไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
โอเคนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เฌอแตมอยากได้หมาดัชชุนนี่เพื่อนไปไหนกันแล้วเนี่ย
ไม่ ไปกินข้าวค่ะ
เอาพาไปกินข้าว
ดูขนตาใช่แต่มันเป็นคล้ำแบบ
แม่ อะไรนะ
เป็นไรนะ
มันเป็นแบบก้อนๆ
มันเป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนล้างหน้าเราค่อยเอาออก
อ๋อ เห็นความสามารถของเด็กๆที่มาเต้นนี่แบบว่าโอ้โห
โอ้ประทับใจ
เห็นแล้วภูมิใจแทนพ่อแทนแม่เลยนะเพราะว่าเด็กๆหลายๆคน่นี่แบบว่าเก่งสุดๆ
ใช ใช่ เฌอแตมเห็นพี่ทีมหนึ่งไหมสีแดงๆที่เต้นเดือดมากอ่ะ
เป็นพี่พัด
โอ้ แม่ใจเต้นระทึกมาก
เสียดายที่เราตัดให้ดูทุกทีมไม่ได้นะ
อ่าใช่เราเก็บมาให้เป็นบางที
เออดูอย่างไรเลย นี่ใกล้จะประกาศผลแล้วนะครับ
ตื่นเต้น
นี่ นักเต้นทั้งหมดขึ้นไปบนเวทีถ่ายรูปนะครับเก็บเป็นที่ระลึก
เนี่ยทีมเฌอแตมอยู่ตรงนั้น
Now, for the second place for the crew category for oh crew junior is D Prep's Junior Dance Team.
โอ้ได้ที่สองได้ที่สองได้ที่สอง โอ้ เด็กๆก็ตั้งใจซ้อมกันนะนะซ้อมกันมานาน
ใช่ ฝึกหนักค่ะฝึกเยอะมาก
นี่ถ้าเป็นเราให้รางวัลเองนะเราให้ทุกทีมนะ เพราะทุกทีมนี้ตั้งใจแล้วก็โชว์ดีมาก
ใช่
อุ้ยเป็นไงบ้างไหนขอดูเหรียญหน่อย นี่รางวัลที่เท่าไหร่
ที่สอง
ที่สอง เก่งมากโอ้
เก่งมาก
ได้ถ้วยด้วยนะนี่
ถ่ายรูปถ่ายรูปกับลูกนะ
ดีใจกัน ดีใจด้วยดีใจด้วย
ดีใจด้วย
ดีใจกันใหญ่เดี๋ยวจบนี่เราก็จะไปเลี้ยงฉลองกันแล้วนะ
ใช่ค่ะเราจะต้องเลี้ยงฉลองให้กับความทุ่มเทเพราะเด็กๆซ้อมกันหนักมากจริงๆก็ถ้าชอบดูแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะแล้วจะได้เจอกันบ่อยๆแล้วมาคอยติดตามว่าต่อไปเฌอแตมจะเต้นเก่งขึ้นหรือเปล่านะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ